รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
หากคุณรักโลกใบนี้
และมีความคิดดีๆที่จะเปลี่ยนแปลงโลกของเรา
มาร่วมมาสร้างมุมมองใหม่เพื่อโลกใบนี้ ไปพร้อมกับพวกเรา
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการคิดเปลี่ยนโลก อุ๊ยโทรศัพท์เข้าโทรศัพท์เข้าทำไมไม่ปิดเสียงเนี่ย
คือ ขอโทษ ขอโทษ มันคือข้อข้อข้อความอะไรอ่ะ
เดี๋ยวนะพี่โก้นี่ไงเขาเรียกว่า forward mail พี่โก้เขามีคนมาขอความช่วยเหลือบอกว่าเนี่ยเขาต้องการเลือดด่วนเพราะว่าญาติเขาเนี่ยคนนี้คนนี้ชื่อนี้นี้ต้องการที่โรงพยาบาลนี้นั้น
อ๋อเหรอ
อ๋อ
เฮ้ยแต่ว่าเคยมีประสบการณ์นะรุ่นน้องเนี่ยเขาเคยเคยมีได้รับ forward mail แบบเนี้ย
ครับ
แล้วก็ไม่ได้สนใจ
อ้าว
แล้วพอผ่านมาประมาณสองวันมั้งแล้วเขาก็นึกขึ้นได้เขาลองโทรไป
ค่ะ
ปรากฏว่าคนที่ต้องการได้รับความช่วยเหลือเนี่ยอยากได้รับความช่วยเหลือตายแล้ว
โอ้โหก็คือเป็นเรื่องจริงที่ส่งมา
มันเป็นเออมันเป็นเรื่องจริงไง
โอ้โหแค่นี้วันนี้นะคะเรามาพูดกันถึงเรื่องของการบริจาคเลือดเลยดีกว่านะคะใกล้ถึงเทศกาลสงกรานต์ในเดือนหน้า
ครับ
เรื่องนี้สำคัญพี่โก้เรื่องของเลือดเนี่ย
เออเพราะว่าอย่างน้อยเนี่ยอุบัติเหตุเกิดขึ้นแน่นอนครับคุณผู้ชมถึงแม้ว่าเราจะไม่อยากให้มันเกิดแต่มันก็เกิดขึ้น
ค่ะ ค่ะ
มันจะดีไหมถ้าเรามีความ เอ่อมีความพร้อมเกี่ยวกับการเตรียมรับมือกับอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นแน่นอนเกิดอุบัติเหตุมันต้องเสียเลือดเสียเนื้อ
อืม ถูก
ต้องการเลือด
ค่ะ
ทำไงดี
ทำยังไงดีเราก็จะต้องมีคลังเลือดเก็บไว้แต่นับวันนับวันบางครั้งเนี่ยเราได้ยินนะว่ามันน้อยลงน้อยลงน้อยลง
น้อยลงแล้วตอนนี้ขาดแคลนเลือดมากๆ
ค่ะ
เพราะฉะนั้น เราจะตั้งภารกิจนี้ชื่อว่า
ค่ะ
หนึ่งน้ำใจหนึ่งชีวิต
หนึ่งถุงก็หนึ่งชีวิตเลยนะ
ถูกต้องและใครล่ะที่จะมา
อ่า
รวบรวมสมัครพรรคพวก
ต้อง
คนได้เยอะขนาดนี้
ต้องบอกอย่างนี้ค่ะว่าแขกรับเชิญของเรานะคะจะต้องเป็นคนที่มีศักยภาพในการรู้จักคนเป็นวงกว้าง
อืม
แล้วก็สามารถจะรวบรวมคนเนี่ยมาได้
อ่า
อ่าคือคนคนนั้นต้องมีแฟนคลับเยอะเป็นใครไปไม่ได้นะคะนอกจากคุณรอน เอ ห้า ค่ะขอต้อนรับคั่ะ
เชิญคร บ
เชิญนั่งก่อนเลยดี
สวัสดีคร
สวัสดีครับผม
กว่าสวัสัดี
บสวัสดี
พี่จุ๋ย
ค่ะ
ครับเชิญ
สวัสดีพี่โก้
สวัสดีค่ะ
นั่งเลยครับน้องรอนเชิญนั่งเลยครับ
นะครับสวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับ
อ่า
กลัวเมื่อยกลัวเมื่อยเพราะว่าเดี๋ยวต้องไปบริจาคเลือดไงเดี๋ยวไม่มีแรง
ทำไมฮะ <laughs> มีแรงครับผมยังฟิตอยู่
นี่ถามก่อนว่าเคย
นี่ครับผม
เออ
เคยบริจาคเลือดไหมครับ
อ่าส่วนตัวนี่คือตัวเองนี่คือยังไม่เคยบริจาคเลือดเลยครับผม
ถามจริง
ใช่ครับผมเพราะว่าอายุเพิ่งถึงครับ
เพิ่งถึงสิบแปดโกหกแล้วนะรอนตรงจุดเนี้ย
<laughs> ผมแซวเล่นครับก็คือ
<laughs>
คือส่วนตัวเองเนี่ยยังไม่เคยมีมีโอกาสได้บริจาค
พี่โกะเคยบริจาคไหมอ่ะ
สามครั้ง
เขาเคยสองครั้งแต่ผู้หญิงเนี่ยจะมีเงื่อนไขของการบริจาคเนี่ยเยอะกว่าผู้ชายเพราะว่าจะมี
โอ้สามครั้งนะ สองครั้งโหทุกคนเคยบริจาคกันหมด
ใช่
ในช่วงของประจำเดือนแต่ผู้ชายเนี่ยถ้าร่างกายแข็งแรงนะโหเขารับอยู่แล้วที่นี่อย่างรอนเนี่ยค่ะเขาไม่เคยบริจาคมาเลยและเราต้องการได้เลือดที่จำนวนเยอะนิดนึงเราอยากได้เก็บเป็นคลังเลือดในช่วงเทศกาลสงกรานต์เงี้ยค่ะ
อ๋อครับ ครับ อืม อ๋อ อ๋อครับ
รอนพอจะมีผู้ช่วยหรือว่าตัวช่วยอะไรที่จะช่วยให้เราได้มีเลือดเยอะๆไหม
เออหาเลือดได้เยอะๆอ่ะ
งั้นผมขออนุญาตใช้โทรศัพท์โทรหาได้ใช่ไหมครับ
ได้ครับได้ครับ
ได้ได้ครับ
เดี๋ยวผมนึกก่อนนะว่าโทรหาใครเดี๋ยว
ใครอ่ะ
โทรเลยนะครับ
ครับไปดูเลยว่าผู้ช่วยหนึ่งน้ำใจหนึ่งชีวิตเป็นใคร
ได้ ได้เลยครับ อ่า
ครับ
สักครู่นะครับ อ่า
ฮัลโหลครับรอน
ฮัลโหลครับพี่โจเหรอครับผม
อ้าว
อ่าครับพี่โจครับว่าไงครับ
พี่โจผมอยากให้พี่โจช่วยเรื่องบริจาคเลือดหน่อยครับ
บริจาคเลือด โอเค สบาย สบาย รอนเลือกโทรมาถูกคนมากครับพี่นี่เรียกว่าสนิทกันเลย กับการบริจาคเลือดเอาโอเคได้เดี๋ยวเดี๋ยวจัดให้ ได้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 มีข้อมูลมีข้อมูลประมาณหนึ่ง โอเคครับ เลือกถูกคนมาก เดี๋ยวเจอกัน ครับครับ
โหนี่ห้องบริจาคอ้าวสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ตัวช่วยสำคัญของเรามาแล้วนะ
ครับผมถ้าเกิด
เฮ้ย
ให้ถามในในในแก๊ง เอ เอฟ ทั้งหมดอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยผมว่าผมน่าจะเชี่ยวชาญด้านนี้สุด
ฮะ นั่นน่ะสิคุณรอนเขาถึงต้องการอยากให้คุณเป็นตัวช่วยเขา
ครับผม
ทำไมเขาถึงบอกว่าคุณเชี่ยวชาญสุด
ก็ผมมาบริจาคบ่อยครับครั้งนี้ถ้ารวมครั้งนี้นะครับที่กำลังจะเข้าไปบริจาคครั้งนี้เป็นครั้งที่สี่สิบครับ
ฮะ ว่าสี่สิบหรอ
ใช่ครับแขนนี่เป็นรูแล้วครับ <laughs> แขนผมเป็นรูแล้ว
ในขณะที่ตอนนี้อายุเท่าไหร่ครับ
ตอนนี้อายุยี่สิบเก้าครับ
โอ้โหสุดยอดอยากจะให้คุณพาชมนะฮะแล้วก็ให้ข้อมูล
ครับ ครับ
ไหนๆมาบริจาคตั้งสี่สิบครั้งก็ถือว่าเป็นเอ็กซ์เพรสในการบริจาคเลือด
ครับ ถ้าเกิดสมมุติว่าเป็นบริจาคโลหิตเนี่ยขึ้นไปก็ปุ๊บ
ครับ
แทบจะไม่ต้องรอคิวแล้วครับสิบถึงสิบห้านาทีเสร็จกลับได้เลย
แล้วถ้าอย่างนั้นเราขึ้นไปเลยดีไหม
ครับไปดูข้างบนกัน
โอเคครับไปครับ
ที่นี่ก็คือสภากาชาดไทย เป็นศูนย์กลางการบริจาคเลือดที่ถนนอังรีดูนัง ที่นี่มีคนบริจาคเลือดทุกวันครับ แต่บางคนก็ยังมีปัญหาคาใจเลยยังไม่กล้าที่จะบริจาค
ครับ
ผมมีคำถามคือว่าบางคนกลัวเนาะเฮ้ยถ้าเกิดมาเจาะแล้วเข็มจะสะอาดไหมจะมีเชื้อโรคหรือเปล่า
ใช่ครับก็มันจะมีข่าวแบบเฮ้ยบางคนติดโรคร้ายจากการไปบริจาคเลือดนู่นนี่นี่นั่นอะไรอย่างนี้นะครับที่นี่รับรองเลยของสภากาชาดไทยคือจะเรื่องของความสะอาดเรื่องของอะไรอย่างเงี้ยเขาจะให้ความสำคัญเป็นพิเศษก็คือตรงนี้เนี่ยไม่ต้องห่วงใครที่กลัวเรื่องนี้ที่สภากาชาดตัดไปเลยเรื่องของความไม่ปลอดภัย
ยังไงฮะ โอ้ ฮะ ครับ เอามาเรื่องต่อไปผู้หญิงเขาบอกว่าเอ้ยถ้าเกิดสมมุติว่าจะมาเจาะกลัวอ้วน มันจะมีทางเป็นไปได้เหรอฮะแบบ
มี มี ความเข้าใจที่ผิดนะครับคือบางครั้งเนี่ยอาจจะมองว่าพอบริจาคเลือดมีการฟอกเลือดต้องผลิตเลือดออกมาใหม่แล้วเราจะกินเข้าไปเยอะขึ้นอะไรอย่างนี้แล้วมันจะอ้วน
บริจาคเลือดแล้วกลัวอ้วน แล้วมันจะอ้วนโอ้
คือ มันอยู่ที่พฤติกรรมการกินมากกว่าครับ <laughs> นะครับ
อ่ะมาอีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องของเวลาที่จะต้องสูญเสียไป
ครับก็ทั้ง
มันใช้ทั้งหมดทั้งกระบวนการเลยเนี่ยมันใช้เวลาขนาดไหนครับ
สำหรับเลือดธรรมดานะครับบริจาคเลือดบริจาคโลหิตทั่วทั่วไปเนี่ยผมว่าเต็มที่เต็มที่เลยตั้งแต่กระบวนการกรอกแบบฟอร์มไปตรงนู้นวัดความดันเจาะเลือดตรวจส่งลงทะเบียนแล้วขึ้นมารอตรงนี้เนี่ยไม่น่าจะเกินครึ่งชั่วโมงตอนกลางคืนพักผ่อนเพียงพอตอนเช้าทานอาหารมาตอนกลางวันทานอาหารมาเรียบร้อยมาบริจาคเลือดปุ๊บกลับไปทำงานไม่ต้องห่วงเลย ไม่มีการวูบเวิบอะไรทั้งนั้นเพราะว่าจริงๆแล้วมันจะเป็นมันจะอยู่ที่ว่าเราเตรียมตัวมาดีหรือเปล่า
ก็เมื่อกี้นี้เท่าที่เราเห็นคนเดินผ่านไปผ่านมานะครับก็ดูแล้วออกมาหน้าตาสดใสไม่ได้มีใครออกมาแล้วเดินแบบ
ครับยังยังไม่
หมดแรง
อะไรขนาดนั้นนะครับ
ก็ยังไม่มี
มาบริจาคเลือดครั้งแรกค่ะรู้สึกว่ามัน มันเป็นแบบ ความดีเล็กๆน้อยๆที่เราแบบทำได้แบบเลือดในร่างกายเราสามารถทำแบบให้อีกคนนึงแบบยังอยู่หรือว่ายังแบบว่าสุขสบายดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ของผมมาบริจาคเลือดครั้งนี้ครั้งที่หกอะครับ ก็อยากจะเชิญชวนเพื่อนๆนะครับ ที่ ไม่เคยบริจาคมาลองบริจาคดูนะครับเหมือนเป็นการ เช็คสุขภาพร่างกายนะครับก็คือการถ่ายเลือดออก ทำให้ร่างกายผลิตเลือดขึ้นมาใหม่ทำให้สุขภาพร่างกายของเราสมบูรณ์แข็งแรงกว่าเดิม
ปกติเราคะก็ สามเดือนครั้งค่ะตามเกณฑ์เลือดมันเก็บได้ไม่นานถ้าคนบริจาคน้อยมันก็จะไม่มีเลือดสำรองอย่างเงี้ยค่ะ สิบค่ะครั้งที่สิบก็อยากเชิญชวนให้หลายๆคนช่วยบริจาคถามว่าเจ็บไหมตอนเจาะหนูเชื่อว่าทุกคนกลัวเข็ม แต่มันไม่ได้เจ็บมากค่ะเหมือนมดกัด
จากสถิติของสภากาชาดไทยในหนึ่งวันต้องได้รับการบริจาคเลือด หนึ่งพันห้าร้อย ยูนิตหรือ หนึ่งพันห้าร้อย คนครับโอ้โหไม่ใช่น้อยเลยนะครับเนี่ยแต่ภารกิจของคุณรอนจะต้องหาคนมาร่วมบริจาคเลือดกี่คนต้องไปฟังภารกิจนี้จากคุณท็อปกันเลยครับ
ภารกิจของเราในวันนี้นะฮะคุณผู้ชมครับก็คือในโจแล้วก็ในรอนต้องหาผู้ที่จะมาร่วมอุดมการณ์ในการบริจาคโลหิตจำนวนทั้งสิ้นหนึ่งร้อยห้าสิบคนไม่ทราบเหมือนกันครับว่าทั้งสองคนนี้จะสามารถทำได้เสร็จภายในวันนี้หรือเปล่าตามจำนวนคนที่เราตั้งใจเอาไว้ก็เดี๋ยวมาคอยชมกัน
ต้องตบมือให้คุณโจจริงๆนะเป็นผู้มีความรู้
ผู้เชี่ยวชาญจริงๆบอกได้เลยว่าเป็นผู้
ผู้เชี่ยวชาญครับ
แน่น
เชี่ยวชาญที่แบบเกี่ยวกับเรื่องการบริจาคเลือดต่อวันเนี่ยคนเนี่ยต้องการเลือดนะครับหนึ่งพันห้า
ค่ะ
ห้าร้อย
ร้อย
ยูนิต
ยูนิตนะครับ
ใช่ครับ
ค่ะ
หนึ่งยูนิตก็เท่ากับหนึ่งคน
หนึ่งคน
ค่ะ
นะฮะแต่ว่าภารกิจของเราเอาแค่สิบเปอร์เซ็นต์
อ่า
เรา
พอ
สิบเปอร์เซ็นต์พอ
อยากได้สิบเปอร์เซ็นต์สิบเปอร์เซ็นต์ต่อวันนี่เราก็เก่งแล้วนะ
เยอะนะเยอะ
อ่า
เก่งแล้ว
นะ
สิบเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมครับสิบเปอร์เซ็นต์ก็
นะ
หนึ่งร้อยห้าสิบคน
หนึ่งร้อยห้าสิบคนใช่ไหมครับ
ค่ะโอ
ผมว่า
้
ผมทำได้
เห็นท่าทางมั่นใจขนาดนี้จะมีใครมาเป็นผู้ช่วยคุณรอนอีกมาติดตามกับภารกิจหนึ่งน้ำใจหนึ่งชีวิตกันต่อในช่วงหน้านะครับ